ผบ.ตร.สั่งผู้ช่วยฯโอ๋บินด่วนลงพื้นที่เร่งไล่ล่ามือระเบิดในงานกาชาดจังหวัดตาก มีผู้เสียชีวิต สาม คน บาดเจ็บ สามสิบเก้า ราย ขณะที่นายกรัฐมนตรีโพสต์เสียใจเหตุระเบิดงานกาชาดอุ้มผาง สั่งตำรวจหน่วยความมั่นคงเร่งสอบหาสาเหตุ จับกุมคนร้ายโดยเร็ว กำชับดูแลจัดงานเทศกาลให้ประชาชนรู้สึกปลอดภัย พลตำรวจโทธนายุทธ วุฒิจรัสธำรงค์ผู้ช่วยผบ.ตร.เปิดเผยว่า จากกรณีเกิดเหตุระเบิดในงานกาชาดจังหวัดตากมีผู้เสียชีวิต สาม คน มีผู้ได้รับบาดเจ็บ สามสิบเก้า ราย ขณะนี้ได้บินด่วนลงพื้นที่เพื่อควบคุมกำชับการสืบสวนสอบสวนเร่งหาตัวผู้ก่อเหตุโดยเร็ว จนกว่าจะจับตัวคนก่อเหตุมาลงโทษให้ได้ ขณะเดียวกันนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก และ ทวิตเตอร์ ถึงกรณีเหตุการณ์ระเบิดในงานกาชาด Amazing แผ่นดินดอยลอยฟ้าที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตาก ว่าดิฉันขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บ เบื้องต้นได้สั่งการให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติและหน่วยงานความมั่นคงเร่งเข้าดูแลผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บและขอให้ตรวจสอบสาเหตุระเบิดทุกมิติเร่งหาตัวคนร้ายและนำสู่กระบวนการโดยเร็วที่สุดและกำชับให้เพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลการจัดงานให้ประชาชนมีความปลอดภัยท้ายที่สุดนี้ให้รายงานความคืบหน้าให้ทราบโดยเร็วจนกว่าจะจับตัวคนร้ายมาลงโทษให้ได้ ด้านพลตำรวจโทอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ตำรวจสภ.อุ้มผางได้ทำการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บและประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อนำตัวผู้บาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาลอุ้มผางเป็นที่เรียบร้อยรวมทั้งหมด สี่สิบแปด รายมีผู้เสียชีวิต สาม รายโดยมีคนร่วมงานประมาณ แปดพัน ถึง เก้าพัน คนหลังเกิดเหตุตำรวจและเจ้าหน้าที่ทหารได้ร่วมกันติดตามสืบสวนจับกุมตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วสองคนเป็นคนไทยหนึ่งคนคือนายเอนามสมมุติและกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู หนึ่งคนคือนายจอริทูมีประวัติเคยถูกจับกุมคดียาเสพติดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสอบสวนเบื้องต้นนายจอริทูรับว่าเป็นผู้สะพายกระเป๋าใส่ระเบิดสาเหตุที่เกิดระเบิดมีเหตุโกรธเคืองกับกลุ่มวัยรุ่น ที่เป็นคู่กรณีกันมาตั้งแต่งานลอยกระทงครั้งนี้จึงมาก่อเหตุเอาคืนคู่กรณี